ผู้นำดีชีวีมีสุข วันนี้เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาประชาคมหมู่ 6 ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี นาวาเอกคามิน มาแก้ว ประธานชมรมผู้สูงอายุหมู่ 6 บ้านเขาตะแบก ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ได้เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกิจกรรมต่างๆของชมรม ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันเสาร์ ทั้งนี้เพื่อให้สมาชิกของชมรมทั้งหมด 91 คนที่ว่างเว้นจากภารกิจประจำวันได้มารวมตัวกัน เพื่อร่วมกันทำกิจกรรมทั้ง 4 มิติประกอบด้วย มิติด้านสังคม เพื่อให้สมาชิกทุกคนนั้นได้มาพบกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ สร้างสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญา ผ่านการสวดมนต์ทำสมาธิ ร้องเพลงสดุดีมหาราชา และเพลงสรรเสริญพระบารมี มิติทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดการพัฒนาทักษะฝีมือ เสริมรายได้ให้กับสมาชิกในชมรม ผ่านการอบรม โดยในวันนี้ทางชมรมได้เชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ จากศูนย์เกษตรการเรียนรู้วัดญาณสังวราราม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดชลบุรี นำโดยคุณกิติพรสุขประสงค์หรือคุณนุ้ย และคุณปิยนุชสุวรรณประเสริฐหรือครูอ้อ มาสาธิตการทำยำเต้าหู้ อาหารเพื่อสุขภาพให้กับสมาชิกได้ลองทำและชิม รวมทั้งยังสามารถนำไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วย มิติด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อต้องการให้สถานที่บริเวณพื้นที่การจัดกิจกรรมสะอาด ปลอดภัย ผ่านการร้องรำทำเพลง การเต้นรำ โดยการช่วยกันยกโต๊ะเก้าอี้ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้ใช้ในการกิจกรรมมาวางให้เป็นที่เรียบร้อย ให้เกิดความปลอดภัยในการจัดกิจกรรม มิติด้านสุขภาพ เพื่อให้สมาชิกทุกคนมีสุขภาวะทางร่างกายที่แข็งแรง จิตใจแจ่มใส ผ่านการออกกำลังกายประกอบดนตรี เช่น ไทเก๊ก โดยมีตัวแทนสมาชิกในกลุ่มเป็นต้นแบบ กิจกรรม 9 ช่อง ซึ่งเป็นกิจกรรมป้องกันสมองเสื่อม ทำให้เกิดความจดจำอย่างแม่นยำเป็นต้น นอกจากนี้แล้ว ทางชมรมได้มีการอวยพรวันคล้ายวันเกิดสำหรับสมาชิกที่มีวันเกิดในเดือนนี้อีกด้วย เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับสมาชิกเป็นอย่างมาก หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมประมาณ 12 นาฬิกา สมาชิกทุกท่านก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน เป็นการเสริมสร้างพลังกลุ่ม ซึ่งหมายถึงการให้ผู้สูงอายุทำงานร่วมกัน และร่วมกันผลักดันศักยภาพของกลุ่มตนเอง ให้มีความเข้มแข็ง จนสามารถดูแลสุขภาพและวิถีชีวิตเป็นสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งมีการวางแนวทางในการพัฒนาต่อไปได้อย่างยั่งยืนในอนาคต สำหรับการก่อตั้งชมรมผู้สูงอายุหมู่ 6 เขาตะแบกได้รับการสนับสนุนจากนายอมตะใคร่ครวญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวงท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า ปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ มีผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปร้อยละ 16 ของประชากร และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากสถานการณ์เช่นนี้จึงจำเป็นจะต้องให้ทุกภาคส่วนจะต้องให้ความสำคัญต่อการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุทั้งด้านสุขภาพ เศรษฐกิจ สังคม และสภาพแวดล้อม ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของสมาชิกในสังกัดและในสังคม รวมทั้งผู้สูงอายุทั้งมวล ชมรมผู้สูงอายุถือว่าเป็นองค์กรภาคประชาชน ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาระบบงานของผู้สูงอายุ เพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงวัย ทั้งในระดับปัจเจกบุคคลและระดับชุมชน เปรียบเสมือนเครื่องมือขับเคลื่อน และจัดเก็บกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวผู้สูงอายุเอง โดยมีวัตถุประสงค์มุ่งเน้นในดำเนินการกิจกรรมที่ตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการของผู้สูงวัย ทั้งในด้านสุขภาพ สังคม และสวัสดิการ ดังนั้น จึงได้มีการจดทะเบียนครั้งแรกในการตั้งชมรมผู้สูงอายุหมู่ 6 บ้านเขาตะแบก ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2563 และจดทะเบียนเป็นสมาชิกสาขาของสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำจังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 โดยมีนาวาเอกคามินมาแก้ว เป็นประธานชมรม และคุณอัชรารุ่งบุญคง เป็นเลขาชมรม ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 91 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ได้มาพบปะคนวัยเดียวกัน ไม่เหงาอยู่บ้านคนเดียว มีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพของตนในการทำงานด้านต่างๆ ของชมรมผู้สูงอายุ ได้ช่วยเหลือผู้สูงอายุกลุ่มอื่นๆ รวมทั้งได้ทำประโยชน์ต่อสังคม รู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง ไม่รู้สึกเป็นภาระของชุมชนอีกด้วยครับ
1 2 3 4 5 6 7และ8 เอ๋ยกองยาวตะละลา ใครมีมะกรูดมะละแกดมะนาวใครมีลูกสาวมาลาดลูกเขยเอาว่าเอาเขยลูกเขยกองยาวตะละลา ห้า ช้ากว่านี้นิดนะ เร็วไป 1 2 3 4 ปักแปด 8 1 2 3ฟังจังหวะเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6
สามารถเมฆใจดีรายงาน